เปิดอ่านหนังสือเปิดเซลล์สมองเปิดมุมมองเปิด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเราค่ะกับช่วง TK Teen ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะน้ำนุ่นก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากกันค่ะ
TK Teen
การส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน มีนิสัยรักการอ่าน และเป็นนักอ่านที่ดี นับเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันทางปัญญาให้กับประเทศชาติ เพราะการอ่านหนังสือทำให้คนเปลี่ยนแปลงได้ทั้งในด้านความคิดและพฤติกรรม หากส่งเสริมและพัฒนาทักษะการอ่านให้ถึงแก่นแท้ มีวิจารณญาณ ก็จะก่อให้เกิดนวัตกรรมด้านความคิด และพฤติกรรมที่พัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างมั่นคง กระทรวงศึกษาธิการและภาคีรักการอ่าน จึงได้ร่วมกันจัดโครงการ มหกรรมรักการอ่าน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อ่านเทิดไทย ผนึกกำลังอ่านเพื่อสร้างชาติไทยให้ไพบูลย์ขึ้น ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
หากส่งเสริมและพัฒนาทักษะ การอ่านให้ได้ถึงแก่นแท้ มีวิจารณญาณ ก็จะก่อเกิดนวัตกรรมด้านความคิด และพฤติกรรมที่พัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างมั่นคง
โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการเทิดพระเกียรติ หนังสือของแม่ที่ได้เรียนรู้การสร้างนิสัยรักการอ่าน จากหนังสือไทยที่น่าอ่านสำหรับเด็กและเยาวชน ตามพระราชวิจารณ์ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถการปฏิบัติการอ่านสนุก ซึ่งอุทยานการเรียนรู้ TK park ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการจัดกิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชน ที่ได้รับทั้งสาระและความสุขสนาน ไปกับหนังสือหลากหลาย กิจกรรมสร้างเสริมความรู้ และการเล่านิทานสร้างเสริมจินตนาการ รวมทั้งกิจกรรมจากภาคีรักการอ่านต่างๆ อีกมากมาย
ถ้าเราอ่านหนังสือนะคะ มันก็แบบเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองด้วย แล้วก็จะมีความสามารถแบบความรู้รอบตัวด้วยค่ะ
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์การอ่านหนังสือเราได้รู้อะไรเยอะแยะด้วยนะคะ
และอย่าพลาดกับการกลับมาอีกครั้งของอุทยานการเรียนรู้ TK park ในรูปแบบของมินิ TK ห้องสมุดมีชีวิตขนาดมินิ ให้ใครๆได้หายคิดถึง บนพื้นที่แห่งการเรียนรู้กว่า สองร้อย ตารางเมตร เปิดให้บริการแล้วตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาบริเวณชั้น จี อาคารสำนักงานเซ็นทรัลเวิลด์
กิจกรรมที่ทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเราจะจัดขึ้นในสัปดาห์นี้ มีอะไรให้ติดตามกันบ้าง ติดตามรายละเอียดได้ทางด้านนี้เลยค่ะ หรือจะคลิกเข้าไปได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค park ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการเราหมดลงแล้ว กลับมาติดตามรายการ TK Teen ได้ใหม่เสาร์หน้าค่ะ แปดโมงครึ่งเวลาดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เปิดมุมมองเปิดโลกใบใหม่ เปิดหัวใจของเธอไปพร้อมกัน เปิดอ่านหนังสือเปิดโลกทัศน์เปิดรับสาระแนวคิดใหม่ๆเปิดโลกไปผจญภัยด้วยกัน